สวัสดีค่ะเรา
เอาพี่เอส ตอนนี้นะเราอยู่ในงานประกาศเกียรติคุณนะคะสำหรับแม่หรือความแม่ของแผ่นดินนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันใช่ไหมกีตาร์ ไปกันเลย
ทุกรูปทุกนามเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นิมนต์ขึ้นมาเลยครับนิมนต์ขึ้นมาเลยครับ
อันนี้พี่แม่นะคะพี่แมนพี่แมนด้วยนะครับ
นิมนต์ขึ้นมาเลยครับ
แนะนำอีกแล้วแนะนำทุกวันเลย
ที่รับรางวัลแล้วนิมนต์ขึ้นมาเลยครับถ่ายรูปหมู่กับ
โอ้อันนี้เป็นพี่นะครับ เป็นน้าเป็นลุง
ท่านพระ
เป็นอะไรด้วยนะครับ
นิมนต์เลยนะครับ
เป็นทุกอย่าง
เออเป็นทุกอย่าง ครับผมวันนี้ก็แมนวัชรินทร์บุญหมายนะครับ ก็เป็นหนึ่งในศิลปินค่าย Survival เย้
ดีกว่าครับถ่ายรูปหมู่พักก่อนครับ
แล้วก็วันนี้มาร้องเพลงมารับรางวัลด้วย
ให้เขาพักก่อน นิมนต์เลยครับขึ้นเลยครับ อายืน
ได้รับรางวัล My Idol นะครับ My Idol ก็ต้องชีแต่ว่าจริงๆแล้ว My Idol ของผมคือพี่ตู่นันทิดานะครับ แต่ว่า ไอดอลของเราต้นแบบของเราคือใคร พี่แมนด้วย
แมนด้วย
ย่าโอเค ทุกคนนะครับเป็นต้นแบบของกันและกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเป็นต้นแบบที่ดีและมีแต่สิ่งดีๆให้กัน โอเคครับ วันนี้มารับรางวัลของ Daily Miller
ทางทางด้าน
นะครับในนามบุคคลต้นแบบ
ด้าน ด้านนี้ด้วยนะครับขยับมาทางด้านนี้ด้วยนะครับนิมนต์ครับ
ไอดอล Award นั่นเองนะครับ
ขยับมาทางด้านนี้ด้วย
นี่ก็คือครูบอยแห่งค่าย Survival นั่นเองค่ะครูบอยแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมครูบอยนะฮะ ก็ ซี อี โอ จากค่ายเพลง Survival ครับผม
ครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะ
ครูบอยวันนี้มารับรางวัลอะไรคะ
ต้นบุญต้นแบบครับ
พระอิสระ
ต้นบุญต้นแบบเป็นเกี่ยวกับอะไรไม่ค่อยเข้าใจ
ชาคุณ พานุวัฒน์สีขาว
ก็คือแบบค่ายเพลง
เลย
ค่ะ
ต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วตอนนี้ความคืบหน้าทางค่าย Survival เป็นยังไงบ้าง
ก็เรามีแผนว่าจะขยายบริษัทให้ใหญ่โตมากขึ้นนะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับทางเพจ Survival นะครับผม
แล้วแอบได้ยินมาว่าเพลง Apostrophe S ของแมทธิวกับกีตาร์เนี่ย เอ้ยถ้าฉันหายไปของ Apostrophe S เนี่ยนะคะถึงสามหมื่นสองพันวิวแล้วใช่ไหม้
โอ ใช่ครับขึ้นไวมากนะยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
สองอาทิตย์
ใช่งานไหนต้องการจะเรียกไปโชว์ จะติดต่อสปอนเซอร์โฆษณาก็ติดต่อมาได้นะครับผม
อลิสายุภพ
ทางเพจ
Survival ครับ หรือทาง ไลน์ โอ พี โอ อาร์ underscore สองสอง นะครับ
ค่ะ
พลวัฒน์โยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะมาโมน่าคลินิกสปอนเซอร์ของเราสวยสักได้ค่ะ แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วีเจเดบบี้นะคะ ก็เป็นวีเจนะคะ อดีตวีเจทางช่องสามนะคะ ตอนนี้นะคะก็ผกผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจนะคะ คือเปิดมาโมนาคลินิกค่ะ เป็นคลินิกความงาม แล้วก็ดูแลเด็กๆค่ะ ดูแลเด็กๆนะคะ แต่ว่ายังเด็กเกินนะลูกนะ ยังดูแลไม่ได้นะ รอโตก่อน รอโตก่อนนะคะ
ได้ล่ะแต่ว่ามีอะไรถามไหม
ก็อยากจะถามว่าวันนี้มารับรางวัลอะไร
อ๋อ ของพี่เดบบี้นะคะ ก็จะมา รับรางวัลเป็นผู้นำองค์กรดีเด่น สาวแกร่งสาวเก่ง
สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดรสริยาอัศวเลิศพานิชค่ะ
ครับได้ละ
ครับผม ชนะพรครับ
ค่ะ
ก็พี่ได้รับรางวัลอะไรเหรอคะ
รางวัล ซี อี โอ Leader Award ค่ะ
ต้นแบบต้นบุญครับ
แบบต้นบุญเรียกเหมือนเป็นไอดอลหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นต้นแบบ
ได้ข่าวว่าเป็นดูโอแล้วใช่ไหมคะ ครับ
ชื่อดังเลยได้
เก่งมากใช่ เก่งมาก
เอ็ม วี ถ้าฉันหายไปค่ะเป็นซิงเกิลแรก
เคยได้ยินอยู่
ตอนนี้ปล่อยมาสองอาทิตย์สามหมื่นสองพันวิวแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ก็ไปติดตามกันด้วยนะคะ
เยี่ยมได้เลยครับ
แล้วพี่ทั้งทั้งสองคนเนี่ยมีช่องทางการติดตามส่วนตัวอะไรบ้างคะ
ช่องทางการช่องทางการติดตามใช่ไหมคะช่องทางการติดตามก็ เฟซบุ๊ก ค่ะสริยาอัศวเลิศพานิชค่ะ
ครับส่วนผม Facebook ดี บี แอล แล้วก็เซเว่นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่กิมนะคะ พี่กิมช่วยแนะนำตัวเอง
โลกแตกกลับเป็นผลดี
กับคนดูนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กิฟปณิดาไม้บัวทองนะคะ เป็นเยาวชนคนเก่งของประเทศ
รักเป็นสิ่ง
แล้วก็เป็นมิสทีนเอเชียแปซิฟิกสองพันสิบแปด
ที่เหมือนไกล
ค่ะ เป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ที่ผิดหวัง
นี่นะคะก็
ความรักไม่เลือนลาง
อยากหลายอย่างมากเลยเนาะ ด้านหลังมีอะไรจะถามพี่กิมเปล่า
เพียงทุกเธอ
วันนี้ไปรับรางวัลอะไรบ้างคะเนี่ย
ฝากวิญญาณ
ค่ะเป็นรางวัลลูกกตัญญูค่ะ
ไว้เป็
ต้องขอบคุณนะคะ
น
ผู้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แมนมากๆเลยค่ะ ที่เห็นนะคะ ว่ากิฟเนี่ยได้ทำความดีหรือช่วยเหลือสังคมหรือเป็นลูกกตัญญูที่เป็นต้นแบบให้กับเด็กๆได้ค่ะ
ด้วยความรักไม่รู้จัก
แล้วพี่กิมเนี่ยมีช่องทางการติดตามหรือเปล่า
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากติดตามนะคะ
แม้พื้นดินตัวหิน
เพจ Facebook ค่ะน่านฟ้าพาทัวร์นะคะ
แยกเย็นความรัก
แล้วก็ Miss Tourism World แม่ฮ่องสอนอาสาพาสอนค่ะ
เมื่อลา
เพราะว่ากิฟทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับเพื่อสังคมค่ะส่งเสริมเด็กและเยาวชนด้วยค่ะ
อยู่ไว้กี่ปีกี่เดื อนดินฟ้าจะคง ใจไม่
ค่ะอยู่กับเอมมี่เอมิโกะขวัญใจสื่อนะคะ Missus Noble Queen Bangkok ค่ะ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับในช่วงนี้ก็ กราบเรียนเชิญ
สองพันยี่สิบค่ะ
ท่านพลเอกดรกิติศักดิ์รัตนประเสริฐนะครับเลขาธิการภาคีเครือข่าย
ฝากกดไลค์แล้วก็กดหัวใจแล้วก็กดแชร์ในการโหวต Popular Vote ด้วยค่ะขอคะแนนเสียงเยอะๆนะคะตอนนี้ติดอันดับหนึ่ง Popular Vote ค่ะขอบคุณค่ะ
ธรรมาภิบาลแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นประธานพิธีมอบ กิตติบัตรและก็ มอบรางวัลให้กับสำหรับพระ
แล้วพี่จะมา รับรางวัลอะไร
รับรางวัลแม่พระในดวงใจค่ะแล้วต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เล็งเห็นศักยภาพในการทำงานทั้งหมดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากที่เมตตาจ้า
มีช่องทางการติดตามอะไรที่เราสามารถติดตามได้ไหม
ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัล
ค่ะก็ฝากติดตามในเพจ
สำหรับ ผู้นำศาสนาโลกแล้วก็
Missus Noble Queen Thailand สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ ขอคะแนนเสียงโหวตค่ะ Missus Noble Queen Bangkok สองพันยี่สิบ ค่ะ กราบขอบขอบพระคุณที่ทุกๆกำลังใจและหัวใจทุกๆดวงค่ะ ถ้ารักกด love เลย บ๊ายบาย
เจอแล้วคนที่ชื่อพี่นิวเยียร์พี่นิวเยียร์แนะนำตัวนะคะ
ผมชื่อนิวเยียนะครับอัศดาวุฒิมาคม สิบห้าปีครับผม
ตอนนี้พี่นิวเยียร์เนี่ยมารับรางวัลอะไรครับ
มารับลูกกตัญญูครับผม
อ่า ก็ยินดีกับพี่นิวเยียร์ด้วยนะคะแล้วก็พี่นิวเยียร์เนี่ยมีช่องทางการติดตามอะไรบ้างครับ
ก็มี Facebook นะครับ New Year สีมาคมครับ แล้วก็ Facebook New Year อัศดาวุฒิมาคมครับ ไอ จี ก็มี New Year underscore W
สำหรับวันนี้ก็ รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วพี่แมทธิวล่ะคะ รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากแถมยังได้แบบได้รางวัลแล้วก็เจอดาราช่องเจ็ดแล้วก็คนหลายคนที่อยู่ในวงการเยอะมากค่ะ โอเคงั้นช่องทางการติดตามของพี่นะคะช่วยติดตาม YouTube Matthew Channel แล้วก็เพลงถ้าฉันหายไป Apostrophe S ด้วยนะ ดารา
ส่วนหนูนะคะ อย่าลืมติดตาม TikTok พิชชี่ underscore กีตาร์นะคะ แล้วก็ ไอ จี พิชชี่ underscore กีตาร์แล้วก็เพจถ้าฉันหายไปให้เพจ apostrophe s นะคะ
โอเค
แล้วก็
แล้วก็เยอะไปแล้วพอก่อน ก็เดี๋ยวพวกเราสองคนกลับไปพักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ